ทุกคน ไอมาป่า
สวัสดีค่ะทุกคนไอมีปัญหาในเรื่องของการตั้งค่าที่กล้อง โกโปร แปด นะคะ ซึ่งไอไม่ได้ดูว่าไอตั้งค่าผิดทีนี้เวลาที่ไอ transfer ไฟล์นะคะจากกล้องมาที่แอปพลิเคชันหรือโทรศัพท์เนี่ยทำให้การอ่านของเขาเนี่ยมัน slow มันช้านะคะ เพราะฉะนั้นไอก็เลยใช้วิธีการตัดต่อโดยการตัดคลิปออกเป็นย่อยๆ แล้วก็เร่ง speed นะคะ มันจะมีบางช่วงที่เสียงปกติ บางช่วงที่เสียงเสียง slow ไอก็จะปรับให้มัน speed ขึ้นไปถึงประมาณเกือบสี่เท่านะคะทุกคน เพราะฉะนั้นคลิปนี้ไอต้องขอโทษทุกคนไว้มากๆ มันเป็นการใช้ครั้งแรกแล้วก็ไอเรียนรู้ไปด้วยถ่ายไปด้วย แต่ไอไม่อยากให้ทุกคนเนี่ยพลาดกับ การดูเห็ดนะคะ เพราะฉะนั้นก็ขอให้ทุกคนอดทนนะคะ สวัสดีค่ะ
อีกดอกหนึ่งค่ะ เนี่ยค่ะ เดี๋ยวเราจะไปออตัดขาทีหลังเนาะ อาจจะเก็บไปเรื่อยๆนะคะ เก็บไปเรื่อยๆแล้วก็ใส่ตะกร้าไว้ วันนี้เอาตะกร้า เอาตะกร้านี้มานะคะ ตะกร้าตัวนี้ค่ะ โอ้ยทุกคนทุกคนเห็นอะไรนั้นไหม คือไออยากจะบอกว่าไอใช้กล้องยังไม่เป็นไอก็ซูมไม่ได้ เนี่ยทุกคนดู โอ้ย เนี่ยจ้ะ ทุกคนเมื่อตะกี้มีคนโทรเข้า ตอนไอกำลังจะเก็บเห็ด ว้าว ขาแน่นมาก ทุกคนต้องตื่นตาตื่นใจกับดอกนี้นะแต่ว่าไอคิดว่าหนอนนั่นแหละค่ะ ข้างล่างดูข้างล่าง โอ้โห ทุกคนวันนี้ โกโปร แปด เป็นไงบ้างคะ ถ่ายสวยไหมเอ่ย <laughs> ส่ง feedback ให้ไอด้วยนะ โอเค สองดอกนี้เอาเข้าตะกร้าไปก่อน เนี่ยค่ะ โหยตะกร้านี้ก็หมานนะทุกคน ทุกคนดูเห็ด โอ้เห็ดแต่ละดอกที่ไอเจอวันนี้นะ สุดยอดเลย โอ้ป่าไอ มันคล้ายๆกับว่าเห็ดอ่ะ มันเก็บกดที่จะเกิดทุกคนพอออกมาแล้วแบบดอกเบ้อเร่อเลยอ่ะ อุ้ยนั่นอีกดอกหนึ่งอยู่นะ เดี๋ยวนะทุกคน แต่ไม่น่าจะรอดละอ้าว อุ้ยไม่น่าไม่รอดนะคะไม่รอด น่วมไปหมดแล้ว เดี๋ยวนะคะ เดี๋ยวนะคะขอดูก่อน เดี๋ยวเรามาลุ้นดอกนี้ว้าว โอ้ย เจ้าอ้วนน้อย <laughs> โอ้พี่ฝนเจอเห็ดแล้วดีใจกับไอด้วยนะ <laughs> ทุกคน มองเห็นอะไรกับไอไหม นั่นนะจ๊ะ นะคะ หน้าจอของหน้าจอของ โกโปร เล็กมากแล้วเราก็จะมองไม่เห็น เพื่อนๆไอต้องเดินมาใกล้ๆเนี่ยค่ะ อีกหนึ่งดอกนะคะ <laughs> ไอเดินขึ้นเขามาไอเหนื่อยอันนี้ไอไม่ถ่ายรูปนะเก็บเลย ไอว่าเห็ดวันนี้ เรามีสิทธิ์ที่ได้เห็ดที่สวย มากกว่า คือหมายถึงปราศจากหนอนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ น่าจะปราศจากหนอน อาจจะมีหนอนแบบ ไม่มากมาย มีเพื่อนไอด้วย เนี่ยค่ะ วันนี้จะได้เห็ดขาแน่นมากนะทุกคน เนี่ยค่ะ โอเค นะคะ แดดสวยอุ้ย ทุกคนเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ไอ้ว่าไอเจออะไรทางนู้น เดี๋ยวเราไปดูกันนะคะ ทุกคนตอนนี้แบตเตอรี่คือต่ำมากนะ ทุกคนดูเห็ดที่ไอเจอนี่สองดอก สามดอกตรงนี้ค่ะ แล้วก็ สี่ดอกตรงนี้ค่ะ อุ้ยเข่าลั่น แรกเลย เอ้ยทุกคน ไอหมานเด้อ <laughs> โอ้ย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  เดี๋ยวจะถ่ายรูปแป๊บนึงเนาะ ถ่ายรูปแป๊บนึง โกโปรก็ถ่ายได้เท่าไหร่ก็เท่านั้นนะทุกคนนะ มาเก็บเลย อุ้ยตัวนี้ไม่ได้ตัวนี้หนอนค่ะ ตัวนี้ก็มีสิทธิ์ที่จะหนอนเพราะว่าอยู่ข้างกัน ตัวนี้จะหาว่าไอโกหกหนอนจริงๆ เนี่ยจ้ะเอาดอกนี้เนาะ แล้วก็เดี๋ยวไอเห็นอะไรมันนูนๆขึ้นมาตรงนี้ ไม่ใช่ไม่ใช่ เดี๋ยวเอาดอกนั้น เดี๋ยวก่อนก่อนอุ้ยไอเจออีกดอกหนึ่งดอกเล็กๆอยู่ข้างหลังเดี๋ยวจะให้ดู ดอกนี้คิดว่าไม่ได้นะ เดี๋ยวเราจะเอาไป เอาไปดูค่ะ นี่ไอเจอดอกนี้ เอาไปเลย เขาจะเป็นดอกแบบ แกรนๆแล้วก็อีกดอกหนึ่ง เดี๋ยว ทุกคน ดูสิคะ <laughs> เนี่ยค่ะ เนี่ยค่ะ อืม อีกดอกหนึ่งแบตหมด เขาอยู่แบบว่า คนเดียวโดยเดียวนะ สวยงามค่ะ ทุกคนดูไอ้เก็บเห็ดแป๊บเดียว เยอะ เยอะมาก ไอ้ถ่ายทุกคนดูสีน้ำตาลนะคะ อีกดอกหนึ่งอยู่ตรงนั้นค่ะ พี่ฝนบอกว่าเอาไปตากแห้ง มันจะเหมือนเห็ดหอมเลย ทุกคนเห็นอะไรนั่นไหม ตอนนี้ไอ้ถ่ายไปเดินไปนะ ทุกคนดูนะว่ามันสะเทือนหรือเปล่า นี่ค่ะ แต่คิดว่าไม่น่าจะได้ ไม่ได้แล้วนะคะ นิ่มเกิน ไอเห็นอีกดอกนึง นี่ซ่อนอยู่ตรงนี้ ยาก ตัวนี้ ดอกขนาดนี้กำลังกินทุกคน <laughs> ทุกคนจ๋า แบตจะหมดแล้ว โกโปรจะหมดแล้วนะคะ นี่ดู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  ดอกนี้ โอ้แน่นแน่น แน่นมาก สุดยอด ดูเห็ดไอ โอ้ย มาทุกคนมาเก็บกัน ไอเปลี่ยนเวิ้งแล้วนะคะ เดินมาจุดที่ไอเคยเจอเห็ดประจำนั่นแหละค่ะ ที่ควักเห็ด โอ้ยเห็ดกระเด็นกระดอน ดอกขนาดนี้ก็ต้องเอาแล้วนะคะเพราะเขาโผล่ขึ้นมาแล้วค่ะ เนาะ ทิ้งไว้ก็เดี๋ยวหนอนกิน โอเค อุ้ย เดี๋ยวลองดูนะว่าตัวนี้มันคืออะไร ทุกคนดูนะ อุ้ย ทุกคน อีกแล้ว ความหมาน โอ้ย ทุกคนโชคดีที่ได้เจอเห็ดดอกนี้กับไอ้ ป๊าดขาวกระดอกกระเดียพี่น้องเบิ่งเบิ่งเบิ่ง <laughs> โอ้ยไอประมาทบ่ได้เลยเดี๋ยวไอสิค่อยๆเบิ่งนะคะ โอเค อีกดอกหนึ่งทุกคนอีกดอกหนึ่ง ไอยังไปไม่ถึงคนที่เห็ดเยอะๆเลยนะ เป็นแค่ต้นทางของไอ่ ทุกคนดูค่ะ ความสวยงาม เดี๋ยวเดี๋ยวอุ้ย อุ้ยอุ้ย อุ้ยอุ้ยอุ้ย เดี๋ยวนะ แต่คิดว่าน่าจะ ไม่ได้ แต่เห็นอีกดอกหนึ่ง ดอกนี้ก็น่าจะเน่าไปแล้วค่ะ นี่ อันนี้น่าจะเป็น ทุกคน ไอเกือบข้ามดอกนี้ น่ารัก แน่ไม่ได้ โอ้มันนิ่มแล้วอะ เสียใจจัง อุ้ย <laughs> มองข้ามอีกฝั่งหนึ่งมานี่ เก็บเลย อันนี้ไม่เก็บนะคะ ส่วนตัวนี้มันเป็นเห็ดผึ้งสีน้ำตาล ก็เก็บนะคะ เก็บเลย โอ๊ย หัวขาด อุ๊ย เอา